คาเฟ่นี้
ฮะ มีตุ๊กตาเหมือนกันอีก
ใช่
โสดไหมคะ
<laughs> อะไรนะ พูดถึงเรื่องอื่นพูดถึงเรื่องอื่น
เออเรื่องนี้แหละสนุก ตกใจแล้ว
นี่หนูไม่ได้เขินเลยแน่
เออ
อ่ะโอเคพี่ว่าปิดแล้ว
จบ
ถ้าหนูจะกินพี่ไม่ไปไม่ถูกแล้วเออ
เอามันมาเล่าเรื่องหัวใจหน่อยว่าหัวใจมันเป็นยังไงบ้างมันมีเข้ามาไหมแบบเนี้ยเพราะเรามีเวลาน้อย
ไม่ติดค่ะไม่ติดค่ะ ทำไมมีเรื่องนี้แล้วล่ะ
มีแล้วเข้ามาแล้ว
เอามาเออ
ฮะอะไรนะ
เรื่องหัวใจมันมีแล้วเข้ามาไหมคะ
อย่าได้อย่าได้อย่าเลิกละพี่ยังไม่ได้เข้าเรื่อง
มีไหมมีไหม
อ่า
อะไร อะไรยังไงยะดา
มันพิรุธนะ
ไม่งั้นพี่ถามเลยนะ
ถามว่า
ถามว่าเออ TikTok เขาจับเรา
กับ
นัดไลแคน แล้วเขาไปวงว่าเนี่ยไป
อ๋อโอ้ยตกใจ
เดทด้วยกันที่คาเฟ่นี้ใส่สร้อยอันเดียวกันใช้กระเป๋าเดียวกัน
ฮะ พี่มายาทำไมทำหน้าแบบนั้น
มองหน้าพี่ลูกอะยังไงบ้าง
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
หลังจากที่เราเคยไปเล่น เอ็ม วี ให้เขาแล้ว
ที่เดียวกันเหรอคะ
ใช่
ไม่น่าใช่
อ่า
ไม่น่าใช่ เพราะไม่ได้ไปด้วยกัน
อ่า
คือหลังจากทำงานจบปุ๊บก็คือจบเลยแยกย้ายค่ะ ไม่ได้มีอะไรเลย
อ่าเพราะว่ามันมีทั้งแบบว่ามุมเดียวกันใส่สร้อยเหมือนกันกระเป๋าก็สะพายเหมือนกันมีตุ๊กตาเหมือนกัน
เหรอ มีตุ๊กตาเหมือนกันอีก
ใช่
<laughs> โอ้ น่าจะบังเอิญค่ะ
อ่า
แต่หลังจบงานก็ไม่ได้คุยกันเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วตอนไปเล่น เอ็ม วี เป็นไงบ้างเพราะว่าเราต้องเล่นคู่กับเขาใช่ไหมเพราะเขาเป็นบอดี้การ์ดของเรา
ใช่อุ้ยดูแล้ว
ใช่
หรือเปล่า
ใช่เขาปกเขาปกป้องเราเลย
หรือดูแค่ใน TikTok สั้นๆสามสิบวิ
ไม่ดูเขาดู เอ็ม วีจริง
ไม้ป้องกันเราเลยแล้วเราก็เดินเป็นเราเป็นดาราในเรื่องดูอยู่
เออ โอเคโอเค
ที่บ้านมีเน็ตเออ ยังไงบ้าง
<laughs> พี่พี่เติมเน็ตให้หนูหน่อย
เออ ทำไงบ้างอ่ะการการการทำ
อะยังไงสัมพันธ์
<laughs> จำได้
งานกับเขา
ก็ดีค่ะ คือวงอะไรแค่น้องวงน่ารักมาก แล้วก็ energy เยอะสุดๆ คือคนที่คนที่ energy เยอะสุดๆนะคือเลโก้ค่ะ
อ่าใช่
เลโก้คือ energy แบบเยอะเยอะมากใช่ค่ะ
หัวทอง
แล้วก็เต้นเก่งด้วย หนูชอบมากค่ะวงนี้ เพราะว่า เพลงเขาเพราะอ่าแล้ว perform ดีด้วย
อ่าพอเขาจับมาคู่กับนัดเราซีเรียสไหมหรือว่ายังไง โฟกัสหมายถึงว่าเขาวงมาเป็นแบบเป็นทำเป็นคลิปเลย
ไม่ไม่ซีเรียสเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรค่ะ
อืมแสดงว่าตอนนี้ก็คือยังโสด
ไม่เต็มปาก ไม่ใช่แล้วแหละไม่ไม่ใช่แล้วแหละ อ่ะต่อเลยละกัน
ไม่ได้ตอบอะไรเลย
อ่า โสดไหมคะโสดไหม
ค่ะ
โสดไหมคะ
อะไรนะ
มีคนคุยอยู่
ญดาหนูเป็นนักแสดงหนูเล่นละครมาทั้งทุก
คะ
แต่ว่าที่รัก
บทบาท
แต่อันนี้ไม่เนียนเลยเหรอ
หนูหนูไม่เนียนลูกไม่เนียน
พูดถึงเรื่องอื่นพูดถึงเรื่องอื่น
เออเรื่องนี้แหละสนุก ตกใจแล้ว
ตอบคำตอบอันนี้ก็เดี๋ยวได้ข้ามให้
ตอนนี้ไม่โสดแล้วเหรอ
คุณเจว่างไม่ว่างอ่ะตอบ
ก็อย่ามีพิราบมีพิราบ
อ่ะถ้าว่างว่างพยักหน้าไม่ว่าง
โอ้มีสัญญาณด้วย
อ่า
อ่ โอเคค่ะ
อ่า
เอาเดี๋ยวนะ
อะไรนะ นี่หนูไม่ได้เขินเลย
ตอนนี้ไม่เริ่มตอนนี้ไม่เริ่ม
ฮะ มีพิรุธเหรอคะ ทุกคนเป็นพยานเหรอคะ
ตอบอย่างมั่นใจ
ตอบว่าอะไรคะ
โสดหรือเปล่า
อ่ะถ้ายาดาพร้อมเมื่อไหร่ยาดาจะมาบอกพี่ใช่ไหม
อ่า
อ่าโอเคอ่าจบค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งานหน้ามีเรื่องถามแล้วค่ะ